ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายและบรรดาลูกหลานที่รักทั้งหลายสำหรับวันนี้ก็คงจะมาพบกันในเรื่องของพระของพระมหาชนกต่อไปสำหรับเรื่องที่แล้วที่มาข้างมาจากวันก่อนก็ได้แก่ที่พระมหาชนกไปพบเด็กสาว ซึ่งเธอกำลังทำงานอยู่มีกำไรมือสองข้างได้ว่าข้างหนึ่งเสียงดังกริกดๆอีกข้างหนึ่งไม่ดังเมื่อท่านถามเด็กหญิงนั้นเด็กหญิงนั้นก็ทูลว่าข้าแต่ท่านนักบทกำไรมือที่ได้ยินเสียงนั้นก็เพราะว่ามันกระทบกันคือมันมีสองอัน แต่ส่วนอีกข้างหนึ่งที่ไม่มีเสียงนั้นเพราะว่ามันมีอันเดียวเหมือนกับคนนั่นแหละเจ้าค่ะถ้าอยู่ดยกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปเก็จะต้องมีการกระทบกระทัะทางกันถ้าอยู่คนเดียวมันก็สงบเพราะไม่รู้ว่าจะไปกระทบก,กับใครดังนี้หละเจ้าค่ะ เพื่อมหาชหนกได้สนับธรรมของเด็กหญิงนั้นก็เพื่อจะให้เกิดคติแก่พน,นางศีวรีพระองค์จึงได้ทรงมีพระดำรัสตัดว่าดูก่อนพนางเธอได้ยินเสียงคำเด็กนั้นหรือเปล่าเด็กหญิงคนนี้เป็นแต่เพียงเด็กสาวชาวบ้านธรรมดายังพูดให้เราได้คิด ท้ายก็บว่าเธอจะติเตียนเราที่เห็นว่าเราเป็นนักบวชแต่ก็มีผู้คนมากมายติดตามเรามาซึ่งสิ่งนี้มันผิดวิสัยของนักบวชที่ดีตามธรรมดานะ่ถ้ายอยู่แต่คนเดียวมันจะมีแต่ความสงบแต่ว่านักบวชคนนี้กลับมีเธอซึ่งเป็นผู้หญิง แล้วก็มีผู้หญิงอีกตั้งเจ็ดร้อยคนซึ่งเป็นบริวารแล้วก็มีคนอีกมากมายติดตามมานี่ทึ่ดูแล้วมันก็ไม่น่าจะดีไม่มีอะไรจะดีขึ้นมาเลยไม่ใช่วิสัยของนักโบทแท้พระองค์ทยรงยตัดต่อไปว่วาต่อที่นี้ไปเธอจงอย่าเรียกเราว่าสามี เวลานี้ฉันโบวชแล้วคนที่บวชเนี่ยเขาไม่มีเมียนักบวชที่มีเมียนี่ไม่ใช่นักบวชเป็นชาวบ้านชาวเมืองคือเป็นครวาดเป็นผู้ครองเรือนสำหรับนักบวชไม่มีเรือนจะครองนักโบวชจะต้องไม่มีทรัพย์สินเป็นส่วนตนถ้านักบวชคนใดยังมีลูกยังมีเมียเขาไม่ชื่อว่านักบวช ในบริการนี้สองนักบวชคนใดยังมีความกังวลอยู่ในทรัพย์สินยังมีการสะสมซักสิทรัพย์สินว่านี่ทรัพย์ของเรานี่เงินของเรานี่ทองของเรานี่นาของเรานี่บ้านของเราและยังหากินประเภทที่ดีกว่าเอาทรัพย์สินของชาวบ,บ้านที่มาวไวไถวายยศสัทธาถือว่าเป็นสมบัติส่วนตน ทำตนเหมือนก็ว่าเป็นมหาเศรษฐีที่สุบเลือดสุบเนื้อชาวบ้านเข้ามาแล้วตั้งตนอยู่ในความมั่งมีเป็นเศรษฐีใหญ่นักบวชประเภทนี้เขาไม่ใช่เรียกว่านักบวชเขาเรียกว่าหัวขโมยคำว,ว่าหัวขโมยก็หมายความว่าเอาคราบของนักบวชนะเขามาฝังใจเามามาห่อกายไว้ แต่เนื้อแท้จิตใจของตนเองเนะี่ยีมีแต่ความเลวทรามยังติดอยู่ในความโลภยังติดอยู่ในความรักในระหว่างเพศคือรักรูปสวยรักเสียงเพราะรักกลิ่นหอมรักรสอร่อยรักสัมผัสระหว่างเพศยังรักอยู่ในความโลภโมโทสันยังมีกิเลสที่มีความสำคัญผูกพ,พันจิตใจอยู่ นี่นักบวชประเภทนี้เขาไม่ใช่เรียกเขาไม่เรียกว่านักบวชเขาเรียกว่าโขโมยตอนนี้ท่านกล่าวต่อว่าและเราเองก็ไเหมือนกันต่อจากนี้ไปเธอจงอย่าคิดว่าเราเป็นสามีของเธอและเราก็จะไม่คิดว่าเธอเป็นเป็นพัญยาของเราไม่ตอนนี้น่าจะไม่สบายใจในะลูกหลานนะความจริงท่านเป็นตริษั ท่านเป็นมเหสีท่านแล้วก็มีมเหสีมีทรัพย์สมบัติมากมีอำนาจวาส,สนามากแต่ก็น่าคิดนะลูกหลานที่รักว่าทําไมหนอกมหาชนกนีซึ่งเสดรจสมบัติเส้นได้ไม่มีความผูกพันในสมบัติทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าท่านเห็นแล้วว่าสมบัติทั้งหมดมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ ความสุขจริงๆก็คือการอยู่คนเดียว <c oughs> เป็นนักบวชแต่ว่าในสมัยที่ท่านเป็นกษัตริย์ท่านก็เป็นกษัตริย์ประเภทดีอยู่ในทศพิธราชธรรมความจริงทศพิธราชธรรมนี่ทำสิบิแปการสำหรับกษัตริย์แต่ว่าหลวงปู่สำหรับหลานจะไม่เอาของยกยาก แล้วของมากๆมาพูดกับโลกกับหลานจะเอาของง่ายๆที่กษัตริย์จะพึงทำมาพูดกับหลานคำว่ากษัตริย์หรือว่าคนก็ตามที่ยาพึงทำตนให้มีความสุขสมมติว่าลูกหลานทุกคนเกิดขึ้นมาแล้วจะเป็นเด็กก็ตามจะเป็นผู้ใหญ่ก็ตาม ลูกหลานทุกคนนี่ต้องการความสุขไม่มีคนใดที่ต้องการความทุกข์สำหรับความสุขที่มันจะเกิดขึ้นกับเราได้จริงๆมันก็ต้องมีเหตุคำว่าเหตุจะหมายความว่าไอ้ปัจจัยคำนั้นกับปัจจัยมันก็ฟังยากนะลูกนะ เนี่ยลูกหลานที่รักจะหาว่าน้องปู่นี่เอาต้อยคำได้ยากๆมาเล่าสู่กันฟังคำว่าปัจจัยมันเป็นแปลว่าเครื่องอาศัยทนี้เราจะพูดกันไปว่าไอ้สิ่งที่มันจะเป็นความสุขมันต้องมีต้นเรื่องและต้นเหตุไอ้ต้นเรื่องต้นเหตุที่มันจะทำให้เรามีความสุขและเรามีความทุกข์ถ้าเราต้องการความทุกข์ ความทุกข์นี่ครับแปลว่าไม่สบายกายไม่สบายใจแล้วมันไม่ยากหรอกถ้าต้องการความทุกข์มันไม่ยากเห็นหน้าใครแล้วก็ด่าเขาด่าไปกระด่าเขาไม่เหลือกหน้าคนใหญ่คนโตประเดี๋ยวเขาก็ดา่าเราบ้างเขาก็ชกหน้าเราบ้างแล้วก็มีความทุกข์ถ้าเราจะหาความสุขกันแบบง่ายๆแล้วก็ยิ้มให้ก็ไม่ว่ากับใคร ยกมือไหว้ทำใจดีแสดงถึงความเป็นมิตรเขาก็จะต้องมีจิตรักในเราบอกแม้เด็กคนนี้นะน่ารักจริงๆเจอหน้าทีไรก็ยิ้มเสมอถ้าเจอหน้าที่ไรเธอก็ยกมือไหว้แสดงความเคารพถ้าอย่างนี้ลูกหลานที่รักจะไปทางไหนไม่ก็ไม่อดตาย เป็นปัจจัยของความรักแต่ว่านี่มันเรื่องนิดๆหน่นนอยๆนะถราจะว่ากันวันหลังวันพรุ่งนี้เรื่อเวลาต่อไปเพราะสถานีวิทยุนี่เขาไม่แน่นักบางสถานีก็ให้เวลาทุกวันบางสถานีให้เจ็ดวันต่อห,หนึ่งครั้งบางสถานีให้เดือนละหนึ่งครั้งจะบอกว่าวันพรุ่งนี้ก็ไม่ดีนักเอา็ว่าคราวหน้า จะามาพูดกันถึงว่าทำอย่างไรเราจึงจะมีความสุขตลอดชาติแลวก็เป็นคนมีเสน่ห์เป็นที่รักสำหรับคนทั้งชาติว่าทุกคนชาตินี้และทั้งโลกก็ยังได้เราจะเป็นที่รักของคนทั้งโลกว่าคนทั้งโลกได้เห็นหน้าเราต้องรักเราไม่ต้องเป็นคนสวยอย่างเขา เราไม่ต้องเป็นคนรวยอย่างเขาเราไม่ต้องมีรถยนต์ขี่เราไม่ต้องมีเตกํงามเราไม่ต้องมีเครื่องบรรดับแต่ทว่าหลวงปู่มีคาถามหาเสน่ห์ค่อยฟังกันงวดหน้าไม่ใช่คราวนี้นะคราวหน้า หลวงปู่มีกระดามหาสเสน่ห์จะไปทั้งไหนก็ตามนะลูกหลานที่รักจะเป็นที่รักของคนทุกคนถึงแม้ว่าจะไปไหนไม่มีเงินไม่มีทองไปซื้อของกินแต่ลูกหลานเองจะไม่อดตายแล้วต่อที่นี้ไปก็มาคุยกันทั้งเรื่องของอระมหาเชนก็ตอนนี้กล้าจะจบกันทีลืมดูว่าเวลาว,าว่าเรื่องมันยาวเท่าไหร่ ดูไปดูมาปรากฏเรื่องเล็นิดเดียวก็เลยหาเรื่องอื่นมาคุยกับล,กลูกกัหลานที่รักเพราะล,ลูกหลานเป็นคนดีล,ลูกหลานน่ารักจริงๆตอนนี้พูดกันต่อไปนะเป็นอนุว่าเมื่อพระมหาชนกทรงตรัสอย่างนั้นพนางศิีบรีก็แหมพรบอกว่าพนางศวรีบรมราชเทวี บรมราชาเทวีคำว่าบรมในคำว่าประเสริฐราชาพระราชาเทวีหมายความว่าเป็นเทวีคือเป็นเป็นพระชาย,ยาที่ดีอย่างยิ่งของพระราชสวามีนั่นเองได้สับคํคำว่าสับที่ประวาฟังนั้นลูกหลานที่รักไม่ใช่ดับไฟได้สดับพระราชาดำรัสพระราชาดำรัสก็คือคำพูด <c oughs> ที่ตัดเอาไปอย่างนั้นจริงได้กราบทูลว่าข่าแต่พระทูลกระหม่อมถ้าเป็นเช่นนั้นก็ขอให้แยกทางกันได้หม่อมฉันกับจะขอแยกทางกับพระองค์เชิญพระองค์ทรงสเสด็จไปทางข้างขวาความจริงจุดนั้นเป็นทางจุดทางแยกแก็ดีในกรหม่อมฉัน เป็นสตรีซึ่งไม่คู่ควรกับพระองค์จะขอไปทางข้างซ้ายเพืน่อนางทูลกราบทูลวยความน้อยพระทยัยน้อยใจนะอันเป็นลักษณะของสตรีทั่วๆไปในความจริงคนหนึ่งยังมีความรักอยู่แต่คนหนึ่งสแสดงในความไม่เรียกว่าไม่มีเยื่อให่นี่มันก็เป็นธรรมดาธรรมดา แค่ว่าอีกองค์หนึ่งสําหรับพระมหาชนกท่านมีจิตแก่กล้าต้องการอารมณ์สงบ่อต้องการจะตัดก,กิเลสให้มันเป็นสมุเทเฉตมหารนสมุเท,ทเฉตินะครับเราขาดนะลูกรักนะคือฆ่าให้มันตายไปเลยอารมณ์ของกิเลสก็หมายความอารมณ์ที่มันไม่ดีอารมณ์เศร้าหมองอารมณ์ที่ไม่มีความสุข เป็นนั้นว่าเขาเกล่าวว่าเป็นลักษณะของสตรีทั่วๆไปแต่ต่อมาขั้นบรรราชาคือพระมหาชนกทรงสเสด็จไปพระนางเองก็ไม่สามารถเจอกั้นความเศร้าโศกและความอะไรรักอยู่ได้แทนที่จะรักษาสัจวาจาใจมันทนไม่ไหวนี่ลูก,ลกรักและหลานรัก จิงได้เสด็จตามพระราชสวามีไปอีกเมื่อพระราชาเสด็จไปถึงเปิดตัวบ้านทนนายช่างสอนพนางศิวลรีก็เสด็จตามไปข้างหลังพระราชาทรงทอดตะเนตเห็นบพนางศิวดีตามมาก็ทรงตำริในพระทัยว่าเอ๊พะพนางศิวลีนี่ตัดไม่ได้นะ คงจะตัดไม่ขาดแต่ก็ไม่โทษเธอเพราะาเธอนี่ยังมีอารมณ์ในความรักเป็นเรื่องของธรรมดาก็าไม่ทรงตำหนิแต่ด้วว่าจะตั้งใจจะหาทางแนะนำเธอให้มีความเข้าใจว่าไอ้การอยู่ร่วมกันสองคนน่ะมันไม่ใช่สถานะของความสุขมันเป็นภาวะของความทุกข์ แต่ถ้าว่าคนหนึ่งยังจิตใจยังฝังอยู่ในความรักมากยังมีความผูกพันมากยังไม่เห็นเหตุยังไม่เห็นผลยายคิดว่าเธอเป็นคนเลวก็ยังไม่ได้คนนี้โลกลูกหลานที่รักจำไม่ได้วยนะจ๊ะจำไว้ให้ดีว่าถ้าเขายังไม่เข้าใจนี่เราจงอย่าเพิ่งคิดว่าเขาเลว เพราะกำลังปัญญาของคนความเข้าใจของคนไม่สม่ำเสมอกันคนในโลกนี้พระพุทธเจ้าถึงกล่าวว่ามีอยสี่ประเภทเพื่อหนึ่งอุกติตัญโยคนที่มีปัญญามากมีความฉลาดมากเพียงพูดแนะนำกันได้เพียงวข้อยอ่อๆเธอเขาก็มีความเข้าใจ คนประเภทที่สองเนี่ยวิปติตนิยูคนมีปัญญาไม่กันแต่ปัญญายัางช้ากว่าน้อยกว่าคนประเภทแรกคนประเภทนี้แต่หากว่าถ้าแนะนำข้อข้อย่อไม่มีความเข้าใจต้องอธิบายให้มากๆพูดมากๆที่แจ้งเหตุผลมากๆจึงจะมีความเข้าใจ นี่ว่าคนประเภทที่สามในยะคนประเภทนี้จะสั่งสอนเอาดีมากไม่ได้ก็ยัางลูกหลานเรียนหนังสือจะให้เขาเข้าถึงขั้นมหาวิทยาลัยนะั้นไม่ได้จะเรียนแค่ชั้นประถมและมัธยมอันนี้พอได้แต่ว่าสำหรับคนประเภทที่หนึ่งเขาปติตัญโยคนประเภทนี้จะเข้ามหาวิทยาลัย ทำปริญญาและเป็นด็อกเตอร์กี่อันดับก็สามารถทำได้เก่งมากนั้นก็ไม่มีการสอบตกสำหรับคนประเภทที่สองอาจจะพลาดอาจจะมีการตกหรือบ้างแต่ว่าการเรียนเขาเสำเร็จคนประเภทที่สามในยะนี้ถ้าจะพอดีอย่างเก่งก็จบมัธยมเลยประถมมาพอได้ คนประเภทที่สี่ระทาประมะคนประเภทนี้แมวไหนสอนไม่จำเรื่องความดีไม่ต้องการน,นี่คนในโลกในองค์สมเด็จพระวิตมมานทรงตัสว่ามีทั้งเสีเยวเฉะนั้นลูกหลานถ้าอยากคบคนแล้วก็ต้องสังเกตทำใจใสบายถ้าไปคบคนประเภทแรกและประเภทสอง อันนี้ลูกหลานทุกคนคงจะตามเขาคำว่าตามไม่ใช่เดินตามดูเขาว่าทำไมเขาจึงเข้าใจง่ายทำไมเขาจึงในเรียนเก่งทำไมเขาจึงมีความประพฤติดีทำไมเขาจึงใน็นที่รักขบันดาประชาชนทั้งหลายคอยพยายามลอกแบบการลอกแบบไม่ใช่เสียหายเป็นความดีเพราะเราลอกไม่ได้ของความดี คนทุกคนเนี่ยที่จะดีขึ้นมาได้ก็ต้องเป็นคนลอกแบบทางนั้นคำว่าลอกแบบหมายความว่าทำตามกันเหมือนกับลูกหลานที่รักอยู่กับพ่อแม่อยู่กับครูบาอาจารย์ถ้าไม่ลอกแบบหรือไม่ทำไม่ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์และพ่อแม่ลูกหลานก็จะมีความรู้ไม่ได้ แต่ว่าการลอกแบบจงลอกแบบแต่ในด้านเฉพาะความดีถ้า่าเอิญมีครูกินเหล้าแบบนี้ยะลก่าออกมานะครูสุบุรีจงึงจะลอกแบบออกมาประเภทนี้สองสองประเภทนี้ไม่ดีครูเที่ยวบ,บาร์้วไหนครับครูเล่นการพนันแบบนี้ไม่ดีแต่ว่าความไม่ดีของครูในเป็นเรื่องความประพฤติส่วนตัวเราไม่ต้องการ สุนิชาวความรู้ที่ครูบาอาจารย์สอนตามหลักสูตรเท่านี้เราจำจำมาแล้วก็เลือกประพฤติปฏิบัติแต่ในส่วนที่ดีแต่ความจริงเมื่อลงปูนเรียนเอาเสือระเบียบของครูมีว่าห้ามนักเรียนโซบุรีห้ามนักเรียนเล่นการพนันห้ามนักเรียน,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 ยนใช้วาจาหยาบคาย ห้ามนักเรียนทะเลาะกันห้ามนักเรียนดื่มสุราม่ไรตอนนั้นปรากฏว่าค,ครูหลงปู่นี้ท่านก็เองท่านเองท่านไม่ทําทุกอย่างสุราเมรไรท่านก็ไม่ดืม่มเฮ้ยเล่าเห็นเล่าแล้วเบียร์ทั้งหลายท่านไม่ดืม่มท่านไม่ดื่มจริงๆบุหรี่ท่านก็ไม่สูบการพน,นันท่านก็ไม่เล่น ท่านเป็นคนมีวาจาอ่อนหวานเป็นที่รักของคนทุกคนและมีกายนอบน้อมแสดงความเคารพต่อคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าและก็เป็นมิตรีดีของเพื่อนฉะนั้นครูประเภทนี้ยินฉีวถือถือว่าเป็นพ่อพระหรือว่าพ่อพิมพ์ที่ดีแม่พิมพ์ที่ดีนี่ครูที่ดีก็เป็นอย่างนี้ถ้ามาเอินลูกหลานที่รัก จะเป็นครูบ้างแล้วก็จงรักษาจจญยาบัญของครูวให้ดีอย่าศักแต่ว่าไปสอนเขาสอนเขาตามตำราตามหลักโสดให้เขาดีแต่ว่าตัวเองนี้ก็มีความประพฤติชั่วอย่างนี้เขาจะถือว่าเราชั่วยิ่งกว่าคนชั่วทั้งหลาย คนชั่วทั้งหลายเหล่านั้นเขาชั่วก็เป็นเรื่องของเขาเขาไม่มานั่งสอนไขให้ใครชั่วอ้การที่ผู้ใหญ่ทําแบบไหนครูบาอาจารย์ทำแบบไหนลูกศิษย์ก็คิดจะคิดว่าครูท่านทําแบบนั้นันเป็นความดีแต่บังเอิญไปโดนครูอัปปรีที่ไม่มีเจนยาบันของครูประเภทนั้นจะสร้างคนเสียทั้งชาติฉะนั้นขอหลาลูกหลานที่รัก จงอย่าเอาเยี่ยงอย่างคนเลวประเภทนั้นเรามาคุยกันต่อไปถึงเรื่องของพระรหาเชนกกบน,นาศิวลีเป็นอันว่าพระนางสีวลีก็เสด็จตามไปข้างหลังอีกตามไปตอนนี้พระราชาทรงทอดพระเนตรเห็นในช่างสอนเธอเอาลูกสอน ไปลนขึ้นหลาวลูกศรแล้วนะหลาวแล้วก็เป็นลนที่ถ่านไฟให้มันมีความร้อนแล้วก็เอาน้ําข้าวทาลูกศรเมื่อน้ําข้าวทาลูกศรนแนละ้วก็เล็งเล็งตัดลูกศอนอยู่พมเล็งมองดูมันจะตรงหรือไม่ตรงะ เล็งแล้วก็ตัดตัดแล้วก็เล็งเล็งแล้วก็ล้าวล้าแล้วก็ดัดก่เล็งแล้วก็ดัดลูกหลนานคงจะแปลกใจนะว่าทําไมลูกศอนนี่เขาทาได้ไม้ไผ่นะจ๊ะเขาทําด้วยไม้ไผ่เล้าแท้ตรงกลมดีแล้วแล้วก็เล็งดูเอาไว้ให้ม่คด คดก็ไปหล่นไฟพอร้อนหน่อยๆไม่ใช่ร้อนมากนากเนี่ยน้ําข้าวคือน้าคําว่าน้ําข้าวเนี่ยที่ก็หงข่าแล้วก็เช็ดน้ําออกน้ําข้าวเนี่ยมันมียางพอสมควรก็มาทารูกสอนทารูกสอนแล้วก็เลียงดูโคดตรงไหนดัดตรงนั้นอย่างนี้มันสามารถจะทําให้ไม้ออนนั้นตรงได้ตามความประสงค์ ถ้าเราไม่ลนให้ร้อนเสียก่อนไม่ทานน้ำข้าวเราจะดัดยังไงก็ตามไม้มัยจะโค้งไปตางโลกเดมโลกเดิมเย่องนี้ถ้าลูกหลานไม่ไม่แน่ใจไม่มั่นใจก็ต้องทดลองนะจ๊ะพระเดจ,จะหาว่านัองสือ<ม>เขาเขียนไว้ไม่จริงอันนี้หลวงปู่เคยทำมาแล้วเคยเล่นเมื่อตอนเด็กๆชอบทำหน้าไม้ชอบทำธนูเล่นนี่นก็ลองทำตา,ตามนี้มันก็มีผล ต่อไปเล่าเรื่องของท่านต่อไปท่านพระมหาชนกที่ไม่ทรงตัดถามในช่างสอนว่าดูก่อนในช่างสอนเพื่อไรจึงได้หลับตาข้างหนึ่งแล้วก็เล็งดูลูกศรตอนที่เขาเล็งดูตรงหรือไม่ตรงเขาหลับตาสักข้างหนึ่งลืมตาข้างหนึ่งแล้วก็เล็งดูลูกศร ในช่างสอนนี่ได้กราบทูลว่าค่าแต่สมรรถ้าเล็งด้วยตาทั้งสองข้างการดูนี่มันจะพลาดไปมันจะมองไม่เห็นวไวตรงไหนมันจะคดโน้ตตรงไหนมันจะตรงแต่ถ้าหลับตาใช้ข้างหนึ่งแล้วก็จะรู้ถึงตอนที่คดก็ตอนนี้คด นื่อตอนนี้มันตรงตามความที่ต้องการอันนี้เป็นลักษณะของการจะเล็งของจเจนลูกหลานทีเห็นว่าเวลาที่เขาจะยิงปืนจะปืนไปยิงเป้าแต่เขาจะเล็งในสายตาข้างเดียวข้างหนึ่งก็จะหลับไปะสักข้างใหอรีไปะสักข้างหนึ่งให้ข้างหนึ่งไวเห็นชัด เราว่าสายตาสายเดียวเล็งไปตามกระแสำกำลังกล้องของปืนไปหาเป้ามันจะรู้เป้าหมายว่าจะตรงหรือไม่ตรงจะตรงหรือไม่ตรงก็คุยเรื่องท่านต่อไปทั้งเขา,ากล่าวว่าข้าแต่สวรนะะก็เหมือนกับคนสองคนที่อยู่ด้วยกันไห้ตาสองตาที่เล็ง มันก็เหมือนกับคนสองคนที่อยู่ด้วยกันก็ถ้าจะมีแต่ไอถ้าคนสองคนอยู่ด้วยกันมันก็จะมีแต่ความขัดแย้งเสียงกันแลกันถ้าคนสองคนอยู่ด้วยกันนี่ไอความเห็นจะลงกันเหมือนกันทุกอย่างมันเป็นไปไม่ได้มันต้องมีความเห็นอย่างใดอย่างหนึ่งที่มีการขัดแย้งเสียงกันแลกันดูตัวอย่างคนที่เขารักกันเขาแต่งงานกัน อีตอนรักเนาะก็คิดว่าแหมถ้าอยู่ด้วยกันมันจะมีความสุขทุกอย่างแต่ว่าลูกหลานที่รักสังเกตดูที่ว่าคู่วิวานะเวลาเขารักกันจริงๆริเขามีความรักกันมากในขณะที่รักพอแต่งงานกันแล้วไม่นานนะ่ะทะเลาะก,กันเทา่าไหร่เพราะคนสองคนมันก็มีการขัดแย้งมีความเห็นไม่ตรงกัน เหมือนกับในตาสองข้างถ้าไปเล็งมูสอมันก็ไม่มันก็จะไม่เห็นมุสอันคตแน่นอนการยิงก็ไม่กันถ้าลืมตาด้นสองข้างไม่เล็งมันก็ไม่เข้าเป้าหมายแน่นอนเพราะตามาทะเลาะก,กันพี่ตาหนึ่งว่าตรงตาหนึ่งว่าไม่ตรงนี่คุยเรื่องของท่านต่อไปเขาก็กล่าวว่าคนที่อยู่ดีกันสองคนก็จะมีแต่การขัดแย้งกัน ถ้าอยู่คนเดียวก็จะไม่ต้องขัดแย้งกับใครถ้าแต่สวรรคถ้าท่านประสงค์จะไปจะไปในที่ทางที่ชอบแล้วก็ขอท่านไปแต่คนเดียวดีกว่าเป็นอันว่าพระมาหาชินกได้ฟังถ้อยคำคองนายช่างสอนเห็นว่านายช่างสอนคนนี้พูดเป็นคติธรรมดี แล้วก็พูดตรงเป็นคนมีปัญญาน่าสรนเสริญจึงจะทรงตักเตือนให้วราน,นาวสีวลีมีความเข้าใจว่าบุคคลที่ไปได้วยกันหลายคนนั้นใสไม่ใช่วิสัยคำส่งสมณะที่ดีสวนะคำว่าสมณะนี้ก็แปลว่าผู้สงบในลูกหลานที่รับลืมบอกไป <c oughs> สมณะนี่แปลว่าสองอย่างคือสมณะก็ได้เกิดจิตสงบจากความชั่วทั้งหมดยังกับพระที่โบวชนเนทีโบวชนี่แหละเขาเรียกคําว่าสมณะละความชั่วทั้งหมดแต่ว่าถ้า,าวาพระเนธอง์ใดย,ยังสร้างความชั่วยอยู่อย่างนั้นเขาเรียกว่าเถนะคือหัวขโมย เรียกว่าการหนึ่งเรียกว่าสมณนธเป็นแปลว่าผู้มีบาปมันลอยแล้วคําว่าบาปในโลกหลานนี่แล้วเขาแปลว่าความชั่วนะจะไม่ดีอะไรก็ตามที่เราขัดคาสั่งบิดามารดาขายคําสั่งที่ดีของโคอย่างนี้มันเป็นความชั่วตมามภาษาบาลีเขาเรียกว,ว่าบาปแต่พระมหาชนกท่านตั้งใจจะแนะนําให้บรรนางศิวลีเข้าใจ แต่สำหรับวันนี้ไม่ไหวนะล,ลูกหลานที่รักปรากฏว่าเวลาหมดเสแล้วขอลากรอ,อาไว้พบกันในวันหน้าต่อไปสำหรับวันนี้ขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล,ลจงมีเดบรรดาแทนพุทธศาสตร์นิกชนก็และลูกหลานที่รักสวัสดี